สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอมาเลวันเสาร์นะครับมาเลวันเสาร์ของวันที่ 5 เมษายน 2568 นะ มาเลวันเสาร์นะครับก็จะมีให้ชมทุกๆวันเสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะมาเลจะมีสัปดาห์ละ3 ครั้งนะครับ เสาร์อาทิตย์แล้วก็พุธนะครับออกเวลา 6 โมงเย็นนะของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจดเอานะครับตามนี้นะ มาเลวันเสาร์เด่น3นะครับ3เด่นนะ37 38เด่นสุดนะ47 48 49นะครับเด่นสุดนะประมาณนี้นะครับ เกิดเอานะครับมาเลวันเสาร์ออกเวลา6 โมงเย็นถึง6 โมงครึ่ง ของทุกวันทุกวันเข้ามาลุ้นได้นะครับครับ มาเลเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าหวยมาเลหรืออะไรนะเขาจะเขียนว่าภาษาอังกฤษแมกนัมแมกนัมอะไรนี่เนี่ยคือภาษาอังกฤษนะ จะไปค้นหาหวยมาเลเนี่ยหาไม่เจอ หาไม่เจอมันจะพิมพ์คำว่าแมกนัมตัว M ตัว U ตัว P ตัว N U N แมกนัม M ตัวสะกดนะครับแมกนัมอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้ครับ จดเอานะครับสนชอบค่อยนำไปใช้ไม่สนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ นะครับ โอเคนะครับตามนี้เนาะ จดเอาเลยครับขอขอบพระคุณมากๆเอามือแตะวิดีโอหยุดไว้นะครับพักไว้แล้วก็จดเอาทุกตัวใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แจ๊กเดียวนะครับ ภาพหน้าจอ ภาพหน้าจอ ครับประมาณนี้นะครับ โชคดีโชคดีนะครับ ครับ